เมื่อกี้กดถ่ายแล้วพัดกล้องพัดมีปัญหา โอ้ยตาย อย่าเพิ่งตายเด้อลูกเด้อ อยู่นำกันไปซะก่อน ถ้ามึงตายขึ้นมานี่บ่ คนเบิ่งนี่บ่ได้เบิ่งเลยได้นี่ลูก อย่าเพิ่งตายนะลูก กราบสวัสดีทุกคนทุกท่าน สวัสดีนะฮะทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคน ตอนนี้เรากำลังสิเข้าป่าพี่น้อง เออเราเข้ามาในป่าเลย เราสิไปหาเก็บเห็ดปลวก หรือว่าเห็ดโคนนั่นเอง เมื่อกี้นะเคยหลาเอาขึ้นไปเต็มตาพี่น้องเอ้ย แต่สำหรับเรามาหานี่บ่ฮู้ว่าสิเห็นหรือบ่เนาะ ไปลุ้นนำกัน เจอไหม หรือไม่เจอ รวบรวมความกล้าได้มื้อนี้ ที่จริงเราบ่ได้กล้าลงมาผู้เดียวในในนี้นะ แต่มื้อนี้สิลงไป รวบรวมความกล้าไว้แล้ว โอ้ย ตอนนี้ก็แปดโมงแล้วเนาะพี่น้อง เบิ่งมันคือมืดนี่แหละแถวนี้นะ คือเงียบแท้วะ เห็ดปวกก็คันมันบ่บานนี่บ่เห็นดอก สร้างทางฝันรอ กี่ท้อก็จนพ้นผ่าน ทุกเรื่องที่แมวต้องการ ก็สานให้ตามที่ขอ บ่ฮู้มื้อใด สิหายใจดำละน้อ ให้พี่ขาดใจพุ่นบ่ถึงจะพอ ให้แมวเห็นใจ ใจดำดำดำ เอาหยังน้อทำหัวใจ แผลเจ็บที่มีมากมาย มันเผยใจแมวได้พอ ความตั้งใจ จุดหมายคือเธอทุกข้อ ยังทิ้งกันได้ลงคอ ฮู้บ่อายทรมาน บ่ฮักกัน เป็นหยังคือทำให้รัก น้องแมวบ่ฮัก เป็นหยังถึงมาหลอกกัน ตอกเสาเข็มสร้างตึกชีวิตกับแมวตั้งนาน คนอื่นพัวพัน คงถึงมาทิ้งกันสั่นบ่ โอ้ยเลาะฮอบทีบฮอบแดน ก็บ่เห็น ไปออกในทราย สร้างทางฝันรอ กี่ท้อก็ทนพ้น ผ่าน ทุกเรื่องที่แมวต้องการ ก็สานให้ตามที่ขอ ความตั้งใจ จุดหมายคือเธอทุกข้อ ยังทิ้งกันได้ลงคอ ฮู้บ่อายทรมาน บ่ฮักกัน เป็นหยังคือทำให้รัก น้องแมวบ่ฮัก เป็นหยังถึงมาบอกกัน ตอกเสาเข็ม สร้างตึกชีวิตกับแมวตั้งนาน คนอื่นพัวพัน ก็มาทิ้งกันสั่นบ่ ใจดำดำดำ เอาหยังน้อเฮ็ดหัวใจ แผลเจ็บที่มีมากมาย มันเผยใจแมวได้พอ บ่ฮู้มื้อใด สิหายใจดำละน้อ ให้พี่ขาดใจพุ่นบ่ ถึงจะพอ ให้แมวเห็นใจ บ่ได้เฮ็ด ก็ฟังเพลงไปนะ เลาะหอบทีบหอบแดน มันกะบ่เห็นจ้า โอ๊ย เหงื่อไหลไคลย้อย เว้าแล้วกะ เห็นเห็ดอยู่สามดอก หากเราบ่เก็บ มันน้อยโพด มันน้อยเกิน บ่เก็บ <coughs> บ่ฮักกัน เป็นหยังคือทำให้รัก น้องแมวบ่ฮัก เป็นหยังถึงมาบอกกัน ตอกเสาเข็มสร้างตึกชีวิตกับแมวตั้งนาน คนอื่นพัวพัน ก็มาทิ้งกันซั้นบ่ ป๊าด ต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้เนาะ ผู้อยากละอยากเนาะพี่น้อง ต้มหน่อไม้นะ ทางนี้ก็ได้กินจนถิ่ม ดูสภาพค่อยสิ เหงื่อไหลไคลย้อย ก็ยังไม่ได้ยังไม่เห็น โอ้ย เมื่อย น้อยใจในโชคชะตาที่เฮาเกิดมา บ่แม่นคู่กัน ได้รู้จักได้ฮักแค่นั้น โอ้ย เบื่อได้หาเห็ดก็บ่ได้ ให้มันออกจนเหลือแผ่นดินพู้นเด้อบัดนี้เด้อ โพดโพ คนไม่หมาน เบิ่ง ลงให้หน้านี่ ชิวๆ มันก็นะ ที่เฮาเกิดมาบ่แม่นคู่กัน ป๊าดต้องมาเหยียบกับเขาไปแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ก็แม่นเฮ็ดนาสามถุงเฮาก็ยังบ่ทันแล้วดอก เฮ็ดแค่สองถุงคือจังว่าซ่าแท้ๆปีนี้นะอื้อ ข้าวหมุนไปเลยเบิ่ง มึงสิถือค้างลืมแล้วนี่จักหน่อยนี่ เฮ้ย เห็ด เห็ดแห้ง เฮ้ย เอาเพิ่นไปหาเห็ดปวกก็คิดฮอดอีเอี้ยงเลยเนาะ ไปเฝ้าเฮานะ กินได้อยู่นี่ แตกไปแล้ว มันสุกแล้วทุกคน หมักเสียบ โอเคพี่น้อง มื้อนี้บ่หมานฟังเพลงไปก่อนเด้อ ขออภัยหลายๆ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า